สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วิไลพาเพลินก็จะพาเพื่อนๆมากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัดใหญ่วัดดังวัดหนึ่งครับ อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ วัด ชื่อวัดบุญชูนะครับ ผมเพื่อนๆเดี๋ยวตามวิไล พาเพลินไปเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จุดนี้คือจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนี่คือ เจ้าแม่กวนอิมครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ เข้ามากราบขอพรท่านได้นะครับ สวยงามครับท่านเพื่อนๆมากราบขอพรท่านได้นะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตามวิไลไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับตรงนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งครับ อีกที่นะครับ จุดนี้ก็คือพระศรีวลีครับเพื่อนๆครับ ขอพรท่านได้นะครับเพื่อนๆครับ องค์พระศรีวลีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆจุดนี้ก็คือ พระราหูนะครับผมกราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกลับมากราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยววิไลพาไปกราบสักการะ ด้านนอกนะครับ เกี่ยวกับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับเพื่อนๆครับรูปหลวงปู่ทวดสวยงามมากเลยครับผม กราบขอพรท่านได้นะครับเพื่อนๆครับผ่านมาแถวสมุทรสงครามก็ เชิญเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ
นั่นเรามาถ่าย แต่มาถ่าย
นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์กันนะครับเพื่อนๆครับตามวิไลมาเลยครับ เพื่อนๆกราบขอพรได้นะครับพระประธานในโบสถ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวตามวิไลไปที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับนี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่หน้าโบสถ์นะครับ โอ้จะสวยงามครับเพื่อนๆครับ มีสององค์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือวิหาร เรียกว่าวิหารหลวงพ่อบ้านแหลมและหลวงพ่อโสธรนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบขอพรท่านเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้วิไลพาเพลินขออนุญาตจบคลิปต่อหน้าองค์หลวงพ่อบ้านแหลม นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้เป็น ให้ <coughs> เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามวิไลพาเพลินอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ตลอดทั้งครอบครัวขอเพื่อนๆจงมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องวิไลพาเพลินไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็วิไลพาเพลินขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับต่อหน้าองค์หลวงพ่อบ้านแหลมนี่นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องวิไลพาเพลินด้วยนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ